สวัสดีทักทายอาจารย์บันเทิงว่องไวหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมหน่อยว่าขอบคุณที่ชอบผ้าไหมบ้านเราหน่อยค่ะ
ครับผมขอบคุณทุกท่านที่ยังสนับสนุนแล้วก็พากันใส่ผ้าไทยแล้วเน้นผ้าสุรินทร์นะครับที่คนที่ชอบผ้าสุรินทร์นะครับก็ขอขอบคุณมากในนามตัวแทนคนสุรินทร์นะครับ
ค่ะ
ก็ให้แบบ ช่วยกันนุ่งผ้าสุรินทร์เยอะๆนะครับคนสุรินทร์จะได้มีงานทำครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะและที่สำคัญคือถามก่อนว่าผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติดีตรงไหน
ดีมากๆเลยครับ ยิ่งเก่ายิ่งสวยครับ ถ้าลองสวมใส่ดูนะครับแล้วก็ ซักล้างเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
จะยิ่งมีเสน่ห์ครับยิ่งเก่ายิ่งสวยยิ่งเก่ายิ่งมีเสน่ห์ครับผมอย่างที่นุ่งครับ
อ่า เรามาดูว่าตอนนี้อาจารย์บันเทิงนุ่งอะไรอยู่ตอนนี้
อันนี้เก่าแล้วครับ
นุ่งอะไรอยู่ผืนนี้
อันนี้ผ้าโฮลเขาเรียกผ้าปูมครับลายแหวนเพชรครับผม
อ๋อผ้าสมปรับปูมลายแหวนเพชรสีอันนี้สีธรรมชาติเหรอ
อันนี้ผ้าขาวม้า สีธรรมชาติทั้งหมดครับ
โอ้โหย้อมจากอะไรทำไม
ไหมน้อยไหมน้อยทั้งหมด
อ๋อไหมน้อยหนึ่งกำมือคนนี้แต่อ่างก่อน
อันนี้ไหมน้อยเส้นใหญ่ครับ
แต่อ่างอ๋อทำไมมันเส้นใหญ่
พอดี คือ
อ๋อสีธรรมชาติ
มันสะดวกที่เส้นใหญ่ครับ
สีธรรมชาติจากอะไรนี่คลั่ง
ครับผม โอเคครั้งครามไม่สีหลักที่บรรพบุรุษแล้วเลิกใช้มาเป็นพันปีแล้วครับ
เคข้างคลาม อ๋อเคข้างคลามพันปี ต้นแม่มันคือตรงนี้เนาะ
อันนี้คือธรรมชาติเหมือนกันผ้าขาวม้าเก็บชายครับ
อันนี้ก็ธรรมชาติอีกเหรอคะ โอ้พระมาเก็บชายไม่เคยเห็นเลยรอจะนับจะหน่อย
รักสบายลึกเจือยครับ ครับผม อันนี้เป็นเสื้อลายสีธรรมชาติเหมือนกัน
อุ้ย สวยมากอาจารย์นุ่มจน เสื้อนี้คือสีธรรมชาติจากอะไร
อันนี้เสื้อลายดอกพิกุลสีธรรมชาติครับ
ดอกพิกุลไหนขอดูใกล้ๆ อ๋อ นี่คือ
พิกุลตะกอบุญครับ
ปราดนะคะ ปราดผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการย้อมสีธรรมชาติต้องอาจารย์บันเทิงว่องไวค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ นี่
ครับ สวัสดีครับ
เป็นหนึ่งในสามที่เข้าชิงรางวัลลอยขอเจ้าฟ้าจังหวัดสุรินทร์แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ผมนายธีรพัฒน์พามาครับผม เป็นเยาวชนบ้านปรือรุงตำบลเพลิงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ ก็คือได้เข้ารอบผ้า 50 ผืนสุดท้ายที่เข้าประกวดในระดับประเทศก็คือได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ประเภทผ้า3ตะกอขึ้นไปครับผม
น้องพีทอมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะลูก
โอ้เริ่มทอผ้าตั้งแต่ป.6 อะครับ เริ่มหัดทอ
อ๋อแล้วตอนที่เริ่มหาทอน้องพีเห็นความรู้สึกของคนที่บ้านเป็นยังไงน้องพีจึงต้องอยาก
ครับ ทำผ้าทั้งหมดเลยครับ ตั้งแต่คุณยายคุณแม่คุณป้าเนี่ยครับ
เลยรู้สึกว่าต้องมีส่วนร่วมบ้าง
ทำผ้า ก็คือในบ้านก็คือหลานผู้หญิงไม่ค่อยมีแต่หลานผู้ชายก็คือจะใช้หลานให้ช่วยทุกคนเนี่ยครับ
อ๋อตอนนี้หนูเป็นตั้งแต่แกะลายมัดหมี่ย้อมสีทอเองหนูทำได้หมดเลยไหมคะ
ครับ ครับ ได้ทุกกระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำคือตั้งแต่เลี้ยงไหมจนจบกระบวนการทำผ้าครับ
แล้วทอลายขอเจ้าฟ้าหนูย้อมเป็นสีอะไรแล้วเป็น
ครับผม เป็นสีธรรมชาติครับ
สีธรรมชาติย้อมจากอะไรคะ
ย้อมจากเขประหูดแล้วก็ลงโคลน แล้วก็เปลือกสมอครับ
ค่ะ อ๋อแล้วใช้เวลาการทอกี่วันคะผืนที่ส่งประกวด
สามสี โอ้ ใช้เวลาการทอก็คือสองอาทิตย์กว่าครับ
2 อาทิตย์กว่าเลยใช่ไหม
ครับ ว่ามันต้องประณีตครับผม
3ตะกอเนาะ โอ
ค้รับ
แล้วตอนนี้ผืนที่รับรางวัลอยู่ที่ไหนคะ
จัดโชว์อยู่ด้านในครับ
อ๋อยังอยู่ข้างในเหรอ
ครับ
โอ้เดี๋ยวเราไปชมดีกว่าเนาะ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
เราสัมภาษณ์หน่อยว่าผู้ชายทอผ้าไหมอำเภออะไรคะ
ผมอยู่ศรีขอรภูมิครับ
หนูอยู่อำเภออะไรลูก
อยู่สังขะครับผม
สังขะอยู่ใกล้ๆกันหน่อยเร็วรักกันหน่อย ฝึกการทอผ้าไหมตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ฝึก จริงจังในการทอก็คือตั้งแต่ตอนปี 2556 ครับ
หมอแล้วหนูล่ะคะลูก
ผมตั้งแต่อายุ13ครับเริ่ม
3 ขวบ
13
คิดว่า3 ขวบ
ครับผม
<laughs> เอาชื่อน้องอะไรรายงานตัวชัดๆน้องตน
ชื่อน้องโตนครับธนพลพิศสำราญ
ครับน้องป้อมครับธนพัฒน์จันตะครับ
แล้วน้อง โอเคแล้วเรามีความรู้สึกไงว่าการทอผ้าไหมมันมีศิลปะมีเสน่ห์ตรงไหนทำให้ผู้ชายทอผ้าไหมลูก
ก็สมัยนี้ไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนนะครับสมัยนี้ก็คือผู้ชายก็สามารถทอผ้าทำผ้าได้แล้วก็คิดงานสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ได้ครับผม
ครับผม
อนุรักษ์กันได้
แล้วน้องอะไร
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็อนุรักษ์ได้หมดจะเป็นผ้าหรือว่าจะเป็นแขนงศิลปะอื่นก็ไม่จำกัดเพศว่าต้องเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ไหม
คือเดี๋ยวนี้คือใช้ได้หมดเลยถ้าเรามัวแต่กำกับเพศนี้เราจะทำอะไรไม่ได้
แล้ว
ผ้าก็จะไม่ได้เกิดแบบพัฒนาหรือศิลปะแขนงอื่นก็จะไม่เกิดการพัฒนา
แล้วที่สำคัญคือเสน่ห์ผ้าไหมสุรินทร์แตกต่างจากที่อื่นยังไงทำไมทุกคนถึงคิดถึงบ้านเราจังหวัดแรกเลย
เนื่องด้วยสุรินทร์จะเป็นผ้าไหมที่มีเอกลักษณ์เยอะแล้วก็เป็นผ้าไหมที่ร้อยสีพันลายนะครับผมแล้วก็มีสีสันแล้วก็กระบวนลายที่งดงามครับผม
อือหือ ครับผมหนูแล้วครับ
ก็อย่างเช่นที่พี่ป้อมพูดก็คือด้วยสีสันลวดลายแล้วก็ขนบธรรมเนียมในการใช้ผ้า
อือหือ อือหือ
จะมีการแยกตั้งแต่ผ้าสตรีผ้าบุรุษผ้าในพิธีกรรมอย่างเงี้ยครับ
แล้วตัวอย่างที่วันนี้สวมใส่มารับรางวัลผ้าทานไปเนี่ยของตัวเองนี่นุ่งอะไรลูก
ก็ดูส่วนใหญ่
ทอเองไหมผืนนี้ทอเองไหม
นี่เป็น ครับผมอันนี้เป็นโฮลเกียสครับหรือโคจกฤษ
โอ้ โฮนเกียรติโคจกิจนี่นะ
ครับผม
สุดยอดเลยทอ
อันนี้ก็จะเป็น
ย้อมธรรมชาติเหรอลูก
สีธรรมชาติครับทอสามตะกอโคม
ขอดูซิใกล้ๆเลยสามตะกอ
ใช่ครับจะมีโคมแล้วก็มีตัวเชิง
โอ้โห หนูทอกี่เดือนถึงได้ขนาดนี้ เก่งมาก
ยังไม่ได้นับครับ
3 เมตรไหมลูก3 เมตรไหม
4 เมตรครับ
4 เมตรเลยแล้วของผมล่ะ
ครับ
ของผมนี่จะเป็นสโลงครับสโลงแล้วก็เพิ่มเทคนิคในการจกปีไก่หรือละกาลงไปครับผมครับผม
ครับ สโลงโอ้สโลงนี่แบบนี้ไม่เคยเห็นเลย ใช่ใช่พี่ก็สังเกตละแล้วนุ่งแบบนี้เนี่ยเก๋ด้วยนะคุณผู้ชมบอกว่าผ้าไหมเนี่ยหรือผ้าอะไรทุกอย่างบางทีเราไม่จำเป็นต้องไปตัดเนาะ
ครับผม ครับ ครับ
นุ่งแบบนี้เขาเรียกนุ่งอะไรสวยดีอะ
ก็จะเป็นการนุ่งป้ายธรรมดาครับเหมือนนุ่งคล้ายๆพม่าครับผม
นุ่งป้ายเนาะ
ผักข้อไก่
หักคอไก่
ดูซะก่อนนะคะว่าเยาวชนของคนสุรินทร์นะคะอำเภอสังขะและอำเภอ
สีขอร
ที่ขอ
ศรีขอรภูมิสองหนุ่มนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ภูมิ
ดูตัวอย่างนะคะว่าเยาวชนทุกวันนี้นะคะมีความสามารถไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ทอได้หมดนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมบรรยากาศของการครบรอบ59 ปีสู่ปีที่ 60 ของกรมพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ เรื่องราวของลายพระทานที่จะนำไปแกะใหม่นะคะซึ่งจะได้ชมอีกไม่กี่เดือนนี้จังหวัดสุรินทร์ของเราก็เก่งเรื่องผ้าไหมนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ